Linus Torvalds ผู้สร้างระบบปฏิบัติการ Linux เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง ที่เมืองเฮลซิงกิ ประเทศฟินแลนด์ ปู่ของเขามีคอมโมดอร์วิก ยี่สิบ ซึ่งเขาได้มีโอกาสใช้งาน เมื่ออายุ สิบ ขวบ เขาก็เริ่มหัดเขียนโปรแกรมแล้ว เขาเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเฮลซิงกิ ในปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และในปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เขาได้เข้าเรียนวิชาการเขียนโปรแกรมภาษา C เป็นครั้งแรก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ทอวันส์ตัดสินใจว่า พี ซี เครื่องใหม่ของเขาที่ขับเคลื่อนด้วย เอ็ม เอส ดอส จำเป็นต้องมีระบบปฏิบัติการทางเลือก เขามีความรู้ด้านการเขียนโปรแกรมมากพอที่จะคาดการณ์ได้ว่า เขาสามารถบรรลุเป้าหมายนี้ได้ด้วยตัวเอง เป้าหมายของเขาคือการสร้างระบบปฏิบัติการแบบ Unix ที่เขาสามารถใช้ที่บ้านได้ โดยใช้หนังสือ การออกแบบระบบปฏิบัติการ Unix ของ Marius J. Bark เป็นแนวทาง เขาเริ่มต้นสร้างระบบนี้โดยทำงานหนักเป็นเวลานาน จนกระทั่งเมื่ออายุ ยี่สิบสอง ปี เขาจึงสามารถสร้างเวอร์ชั่นคร่าวๆสำเร็จ เขาตั้งชื่อระบบของเขาว่า Linux ซึ่งเป็นการผสมระหว่าง Unix และชื่อของเขา และเผยแพร่ Source Code บนอินเทอร์เน็ตโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ปรัชญาของทอวันส์คือ หากเขาเปิดให้ดาวน์โหลด